สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านเดินทางไปยังดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางด้วยหัวใจ ไปยังสถานที่ที่เป็นดั่งศูนย์กลางของจักรวาลในทางพระพุทธศาสนา นั่นคือเมืองคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดียครับ ณ ที่แห่งนี้มีต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีมหาเจดีย์พุทธคยาตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ แต่ภายในมหาเจดีย์แห่งนี้เองครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ซึ่งได้รับการขนานนามจากชาวพุทธทั่วโลกว่า เป็นพระพุทธปฏิมาที่งดงาม เปี่ยมด้วยพระเมตตา และมีพุทธลักษณะที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุดองค์หนึ่งในโลก พระพุทธรูปองค์นั้นมีนามว่า พระพุทธเมตตาครับ เมื่อใดก็ตามที่พุทธศาสนิกชนได้ก้าวเข้าไปภายในพระคันธกุฎีหรือห้องประธานของมหาเจดีย์พุทธคยา แสงสลัวและบรรยากาศอันขรึมขลังจะนำพาสายตาของเราทุกคน ให้จับจ้องไปยังองค์พระพุทธเมตตาที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าครับ ภาพที่ปรากฏคือ พระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบห้า นิ้ว สูง หกสิบแปด นิ้ว ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุ โดยมีพระดัชนี หรือนิ้วชี้ชี้ลงสู่พื้นธรณี เป็นสัญลักษณ์แห่งการอ้างแม่พระธรณีเป็นพยานในการบำเพ็ญบารมีของพระองค์ จนเอาชนะพญามารได้ในที่สุดครับ องค์พระพุทธรูปแกะสลักจากหินแกรนิตสีดำสนิท มีอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ปาละ ซึ่งเป็นยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรืองอย่างยิ่งในอินเดีย แต่สิ่งที่ทำให้พระพุทธเมตตาแตกต่างและเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจคือ พระพักตร์ของพระองค์ครับ ไม่ว่าจะมองจากมุมใดก็ตาม เราจะรู้สึกได้ถึงพระพักตร์ที่เปี่ยมด้วยความสงบนิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน ดวงพระเนตรที่ทอดพระเนตรลงต่ำนั้น คล้ายกับกำลังทอดพระเนตรมองสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความรักและความกรุณาอันไม่มีประมาณ สมดังพระนาม พระพุทธเมตตา ที่แปลว่า พระพุทธเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักความเมตตานั่นเองครับ มีตำนานเล่าขานถึงการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ว่า หลังจากที่พระเจ้าสสังกา กษัตริย์ฮินดูผู้ทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์และพยายามทำลายพระพุทธศาสนาสิ้นพระชนม์ลง พระเจ้าปูรณวรมัน กษัตริย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ทรงบูรณะทุกอย่างขึ้นมาใหม่ และมีพระประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ณสถานที่ตรัสรู้แห่งนี้ พระองค์ได้ประกาศหาช่างฝีมือ แต่ก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง อาสาที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ให้ โดยมีเงื่อนไขว่า ขอเวลาทำงานเพียงลำพังภายในพระคันธกุฎีเป็นเวลาหกเดือน และห้ามผู้ใดเปิดประตูเข้าไปดูโดยเด็ดขาด เวลาผ่านไปจนเกือบจะครบหกเดือน เหลือเพียงสี่วันสุดท้ายเท่านั้น ด้วยความร้อนใจและความสงสัยของเหล่าคณะสงฆ์ จึงได้ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปดูและภาพที่เห็นก็คือ องค์พระพุทธรูปที่สร้างเสร็จสมบูรณ์งดงามทุกประการแล้ว แต่ยังขาดเพียงส่วนเล็กบริเวณพระอุระ หรือหน้าอกที่ยังแกะสลักไม่เรียบร้อยดี ส่วนตัวพราหมณ์ผู้เป็นช่างฝีมือนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลายคนจึงเชื่อกันว่า พราหมณ์ผู้นั้นอาจเป็นพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช ที่จำแลงกายลงมาเพื่อสร้างพระพุทธปฏิมาอันล้ำค่าองค์นี้ไว้ให้ชาวโลกได้สักการะครับ ทุกวันนี้ องค์พระพุทธเมตตาจะถูกประดับประดาด้วยจีวรสีเหลืองทองอร่าม ที่พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะจากประเทศไทยนำไปถวายเป็นพุทธบูชาอยู่เสมอครับ การได้นั่งสมาธิอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ของพระองค์ทำให้จิตใจที่ว้าวุ่นกลับสงบลงได้อย่างน่าประหลาดใจ ความทุกข์หรือความกังวลใจต่างๆค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความรู้สึกปีติ อิ่มเอมใจ และสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งความเมตตาที่แผ่ออกมาจากองค์ท่านอย่างแท้จริงครับ พระพุทธเมตตาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปเคารพที่สร้างจากหิน แต่เป็นดั่งศูนย์รวมแห่งศรัทธา เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของความดีงาม และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนเจริญรอยตามพระพุทธองค์ ในการฝึกฝนตนเองให้เปี่ยมด้วยสติ ปัญญา และความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งปวงครับ หากท่านใดมีโอกาสได้เดินทางไปแสวงบุญณดินแดนพุทธภูมิ การได้เข้าไปกราบสักการะพระพุทธเมตตาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถือเป็นมงคลอันสูงสุด ที่จะประทับอยู่ในความทรงจำของเราไปตราบนานเท่านาน และสำหรับท่านผู้ฟังที่มีจิตศรัทธา ต้องการสร้างบุญกุศลด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ผมมีช่องทางในการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นี้มาแนะนำครับ ที่โรงพิมพ์สบายปริ้น เรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนครับ เรามีบริการรับพิมพ์หนังสือสวดมนต์ในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียงเล่มละ เก้า บาทเท่านั้น พร้อมบริการใส่รายชื่อผู้จัดทำหรือคณะเจ้าภาพให้ฟรี และจัดส่งให้ทั่วประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์สากล หนังสือสวดมนต์ล้านนา หนังสือสวดมนต์สำหรับนักเรียน หนังสือพระปริตรสิบสองตำนาน หนังสือสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น หรือแม้แต่แผ่นพรับสวดมนต์ขนาดใหญ่ เราก็พร้อมให้บริการครับ การพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทานนั้น เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับถวายวัดเพื่อพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้ใช้ประกอบศาสนกิจ หรือจะมอบให้คฤหัสถ์นำไปสวดเพื่อความสงบร่มเย็นในชีวิต หรือใช้เป็นของชำร่วยในงานบุญต่างๆ รวมถึงงานฌาปนกิจ ก็ถือเป็นของที่ระลึกที่ใช้งานได้จริง มีประโยชน์และได้บุญกุศลอย่างแท้จริง เป็นความสุขทั้งผู้ให้และเป็นประโยชน์สุขแก่ผู้รับครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อโรงพิมพ์สบายปริ้นได้เลยครับ เรามีทีมงานผู้มีประสบการณ์ด้านงานพิมพ์และงานแบบออกแบบมากว่า สิบห้า ปี พร้อมให้คำปรึกษาครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์สบายปริ้นนะครับ ผมขออนุญาตสะกดให้ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ มีเครื่องหมายแอดอยู่ข้างหน้า แล้วตามด้วย S B U Y P R I N T ครับ แอทไซน์สบายปริ้นหรือถ้าท่านกำลังรับชมผ่านทาง YouTube ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ทันทีเลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังในวันนี้ สวัสดีครับ